สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราจะมาพบกันในหัวข้อคำทำนาย ความสัมพันธ์ที่อยู่ๆก็นิ่งเงียบ จะได้ไปต่อหรือไม่นะคะ ความสัมพันธ์ที่อยู่ๆก็นิ่งเงียบจะได้ไปต่อหรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะ ความสัมพันธ์ที่อยู่ๆก็นิ่งเงียบนะคะ จะได้ไปต่อหรือไม่ เรามาดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ที่อยู่ๆก็นิ่งเงียบ คุณจะได้ไปต่อหรือไม่นะ เรามาดูตัวตนของคนคนนั้นก่อน คนที่คุณคุยด้วยนะคะ ได้ไพ่ควีนถ้วยนะ เขาเป็นคนที่มีอารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหวนะ หรือเป็นคนที่เหมือนกับ อยู่ๆคิดจะน้อยใจก็น้อยใจ อยู่ๆจะคิดมากก็คิดมาก บางทีเขางอนคุณเขาโกรธคุณเขาเงียบหายไปคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณทำอะไรผิดเนาะเขาเรียกว่าตามอารมณ์เขาไม่ค่อยถูกนะ ไม่รู้ว่าวันไหนเขาจะมาจากอารมณ์ไหน มันกลายเป็นว่าคบเขาแล้วคุณค่อนข้างจะซีเรียสหรือค่อนข้างเครียดนะ คือคบแล้วมันมันทำตัวไม่ถูกนะ ไม่รู้ว่าถ้าพูดอันนี้ไปจะถูกใจเขาไหม ทำอันนี้ไปเขาจะเขาจะคิดมากไหม ทำอันนี้ไปเดี๋ยวมันจะไปกระทบกับความรู้สึกเขาหรือเปล่า จะกระทบกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะ เขาเรียกว่าเป็นการคบไปเครียดไปนะเนี่ย ได้ไพ่เดวิล หมดเวลาจะแสดงความรักเขาก็แสดงความรักแบบว่าโอ้โห มากมายนะคะ แต่บทจะเงียบเขาก็เงียบหายไปเลยนะ แต่พื้นฐานจริงๆคนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีนะ เป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่สุภาพ เป็นคนที่อ่อนโยนนะ เขาเรียกว่าเข้ามาก็คือเขามาด้วยด้วยจิตใจที่ดีนะ จิตใจที่บริสุทธิ์ไม่ได้เข้ามาหลอกลวง เพียงแค่ว่าด้วยนิสัยด้วยอารมณ์ของเขาเขาเป็นคนแบบนี้นะ ขี้งอน ขี้น้อยใจ คิดมาก อารมณ์แปรปรวน มันเหมือนคนคล้ายๆเป็น เขาเรียกว่าเดี๋ยวดี เดี๋ยวดี เดี๋ยว เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็แปร แปรเปลี่ยนไปนะคะ เขาเรียกว่าอารมณ์เขาอาจจะแบบเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงไปมาได้วันละหลายครั้งนะ คุณเองคุณคบเขามาคุณยัง ยังเดาใจเขาไม่ถูกเลย ยังเดาทางเขาไม่ถูกด้วยนะ มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเองคุณแบบ คุณคบแล้วคุณต้องระวังตัวตัวเองตลอดเวลา ระวังการกระทำ ระวังการพูด ระวังการแสดงออกของคุณตลอดเวลา เนาะ แต่คุณเองคุณก็มีความรู้สึกที่ดีๆให้กับเขา เขาก็มีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณนะ ในความสัมพันธ์นี้ดูแล้วคุณจะเป็นฝ่ายที่มีความหนักแน่นมีเหตุมีผลมากกว่าเขานะคะ เขาเรียกว่านิสัยมันสลับขั้วกันเลยอะนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่าแล้วเขาคิดเขารู้สึกเช่นไรกับคุณในเวลานี้นะคะ ได้ไพ่สิบดาบ เวลาที่เขาไม่ได้คุยกับคุณเขาก็รู้สึกเหงารู้สึกเครียดรู้สึกไม่สบายใจ เหมือนกับคุณเป็นคนที่มาเติมเต็มในความรู้สึกของเขาคุณคือคนที่มาทำให้เขาไม่เหงา นะคะคุณคือคนที่มาแล้วเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเขาสดใสเขามีชีวิตชีวา นะเขามีชีวิตชีวาแต่อาจจะด้วยนิสัยเขาเองนะที่เขาเป็นคนที่คิดมาก นะ บางทีมันไม่มีอะไรเลยแต่เขาก็คิดไปเองน้อยใจไปเองนะ ในไพ่ Judgment หลายครั้งนะคะที่เขารู้ว่าเขาผิด นะคะ แล้วเขาก็อยากที่จะกลับมางอนง้อคุณอยากจะจะกลับมาขอคืนดีกับคุณนะ แต่ก็ไม่กล้า นะบางครั้งเขาอาจจะแสดงออกกับคุณเอาไว้เยอะมันก็เลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะกลับมาขอโทษไม่กล้าที่จะกลับมาขอโอกาสกับคุณนะแต่ถามว่าเขาเครียดไหมเขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะเวลาที่ไม่ได้คุยกันหรือเวลาที่เขาสร้างปัญหาขึ้นมาด้วยตัวเขาเองด้วยความคิดเขาเอง ด้วยอารมณ์ของเขาเอง นะปัญหาความสัมพันธ์เนี้ยเวลามันมีปัญหามันมักจะมาจากอารมณ์เขามาจากตัวเขาเป็นหลักเลยนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะเขามองว่าคุณน่ะ คือความสุขของเขา นะคะคุณคือคนที่มา ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เหงาเขาไม่โดดเดี่ยว นะเขารู้สึกว่าคุณน่ะดีกับเขา คุณจริงจังและจริงใจกับเขาแต่ความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็รู้นะคะว่ามาจากตัวเขาแต่เขาเหมือนกับเขาก็ไม่รู้ว่าเขาควรจะต้องแก้แก้ปรับปรุงตัวเองยังไงนะ นะรู้ว่าผิดแต่เหมือนกับปรับปรุงตัวเองไม่เป็นปรับปรุงตัวเองไม่ได้ไม่รู้ว่าจะเริ่มปรับปรุงยังไงไม่รู้ว่าจะแก้ไขตัวเองยังไงมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยจมอยู่ในกับปัญหาของเขา นะคราวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่า ในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความเป็นตัวตนของเขาในตอนนี้ มันโดนหล่อหลอมมาตั้งแต่วัยเด็กของเขานะคะวัยเด็กของเขาก็อาจจะมีปมมีปัญหาอะไรในวัยเด็กมาก่อน นะมันจึงทำให้เขาเป็นคนที่มีอารมณ์ที่ค่อนข้างแปรปรวนมีความคิดที่มันอาจจะแปลกแยกไม่เหมือนคนปกติทั่วๆไป นะยิ่งพอมีความรักเนี่ย มันก็เลยทำให้เขาเวลามีความรักหรือมีใครเข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ย เขาเรียกว่ามันก็คือทำให้เขามีความสุขด้วยแต่ในขณะเดียวกันเขาก็วางตัวไม่ถูกด้วยว่าเขาจะวางตัวยังไงควรจะปรับตัวยังไงนะควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ควรจะดูแล take care คุณยังไงอันนี้ก็คือเขาก็อาจจะทำไม่เป็น นะคะอาจจะอยู่กับตัวเองมานานด้วยนะคะอยู่ในโลกของตัวเองมานานด้วย และเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยคบใครไม่ค่อยเปิดใจคบใครไม่ค่อยไปไหนมาไหนกับใคร นะ เขาเป็นคนที่อยู่กับตัวเองมากจนเกินไปหรือใช้เวลาอยู่กับตัวเองอยู่ในโลกของตัวเองมากจนเกินไป จนวันหนึ่งพอมีมามีคุณแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาแบบไปไม่ถูก นะแต่ถามว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ทำไมอยู่ๆก็ถึงเงียบหายนะ ได้ไพ่แปดเหรียญ มันก็เหมือนกับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขาได้กลับไปอยู่กับตัวเองอีกละไปใช้เวลาอยู่กับตัวเองอีกละไปหมกมุ่นอยู่กับอะไรบางอย่างของเขาเนี่ย นะคะเหมือนกับตอนนี้เขากำลังมีอะไรที่เขาไปโฟกัสไปสนใจของเขาอยู่ แล้วเป็นการไปสนใจเนี่ยคือแบบสนใจแบบจริงๆจังๆมากสนใจโดยที่แบบ ไม่ได้สนใจเลยว่าคนไหนจะอะไรยังไงนะคะ ได้ไพ่ Justice ได้ไพ่เดท ได้ไพ่ควีนเหรียญ คุณอาจจะกำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่ด้วยเหมือนกันว่าถ้าเงียบไปนานกว่านี้ฉันก็คงไม่รอแล้วฉันก็ไม่เสียเวลาแล้วเพราะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยฉันเองฉันก็เหนื่อยที่จะต้องมานั่งตามอารมณ์ มานั่งตามอารมณ์เธอมานั่งคอยคาดเดาความคิดของเธอ นะซึ่งมันเป็นอะไรที่มันดูยากยากอ่านยากยากตัวเธอเนี่ยตกลงเธอเธอคิดอะไรยังไงกันแน่กับความสัมพันธ์นี้นะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวคุยเดี๋ยวเงียบนะเดี๋ยวสดใสร่าเริงเดี๋ยวหัวเราะนะแต่เดี๋ยวก็หายไปซะอย่างนั้นนะหายไปโดยแบบไม่มีเหตุไม่มีผลไม่บอกไม่กล่าวอยู่ๆนึกจะหายก็หายซะอย่างนั้นนะมันจึงทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยและอย่างที่บอกว่าคุณเป็นคนที่ถ้าในเรื่องของนิสัยใจคอคุณเป็นคนที่มีความหนักแน่นมากกว่าเขานะ แล้วคุณเป็นคนที่มีความอดทนมากกว่าเขาด้วย นะคะแต่เขาเป็นคนที่ขาดเหตุผล นะทำอะไรตามใจตามอารมณ์ตัวเองเป็นหลักนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะว่าแล้วความสัมพันธ์นี้นะคะที่เงียบหายไปเนี่ยจะได้กลับมาคุยกันอีกไหม เก้าไม้ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแล้วล่ะ คุณอยากจะหยุดแล้วล่ะแต่พอคุณอยากจะหยุดจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะกลับมานะเดี๋ยวเขาก็จะกลับมา กลับมาส่งข้อความมานะคะมาคุยมาเจอมาอะไรเนี่ย นะเหมือนกับตอนนี้เขากำลังดูดูอยู่กำลังหยั่งเชิงอยู่ว่าจะกลับมายังไงดีนะว่าจะส่งข้อความมาหาคุณยังไงดีกลัวว่าคุณจะปฏิเสธกลัวว่าคุณจะไม่คุยด้วยหรือมองว่าตอนนี้คุณมีใครใหม่ไปหรือยัง นะก็ได้แต่มองได้แต่ส่องนะแต่ก็ยังไม่กล้าทำอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นไปกว่านี้ ยังไม่กล้าที่จะเข้ามาแสดงตัวหรือยังไม่กล้าที่แบบจะมาบอกถึงเหตุผลว่าทำไมอยู่ๆก็ถึงนิ่งเงียบทำไมอยู่ๆก็ถึงได้หายไป นะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่า แล้วความสัมพันธ์นี้คุณจะได้ไปต่อไหมกับเขานะคะ ในไพ่ The Fool ในไพ่หกดาบ ในไพ่หกถ้วย อืม ปกติเขาก็มามาหายหายอย่างนี้บ่อยๆนะ จนคุณรู้สึกว่าถึงจุดหนึ่งคุณก็คงจะไม่ทนแล้ว ฉันก็จะไปของฉันแล้วเหมือนกันนะ ถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้จะได้ไปต่อไหม คือมันจะไปต่อลักษณะเป็น เป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าไปต่อแล้วมันก็กลับมาอยู่จุดเดิม ไปต่อแล้วมันก็กลับมาอยู่จุดเดิมนะคะ มันไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการพัฒนาในทางด้านของเขา นะ และอย่างที่บอกเขา เขาไม่รู้วิธีการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่รู้วิธีการที่จะรับมือกับอารมณ์แปรปรวนของตัวเอง นะ แต่ถามว่าเขามีใจให้คุณไหม เขามีใจให้คุณ นะคะ แต่การไปต่อกับความสัมพันธ์นี้คนที่จะเหนื่อยคือคุณ นะ คุณพยายามที่จะเข้าใจเขา คุณพยายามที่จะให้โอกาสเขามาหลายครั้งแล้ว นะคะ แต่พอให้โอกาสทีไรเนี่ย สักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะกลับไปเป็นคนเดิมอีก มันจึงทำให้คุณรู้สึกว่าโคตรเหนื่อยในความสัมพันธ์แบบนี้ นะ มันต้องคอยมานั่งคาดเดาอารมณ์ของเขาอยู่ตลอดเวลา ตกลงเขาจะเอายังไงกันแน่ นะ คุณคบกันมาจนระยะหนึ่งแล้วเนี่ย คุณยังยังไม่รู้เลยว่าตกลงมันจะยังไง ตกลงมันจะไปยังไง คือมันมองไม่เห็นทางที่จะเดินต่อ นะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าถามว่ามันจะได้มีโอกาสไปต่อไหม โอกาสไปต่อของคุณดูแล้วมันค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะคุณเหมือนกับตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองอะไม่จำเป็นต้องมีเขา คุณก็ไม่ได้ไม่ได้ทุกข์ร้อน เพียงแค่คุณแค่งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆหายนะคะ ทำไมมันอยู่ๆมันถึงได้หายไป ค่ะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสมาก มีโอกาสสูงที่คุณอาจจะตัดสินใจที่จะเดินหน้า แต่ถามว่าเขามีการทักข้อความมา มีการอยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณไหมมีนะ ค่ะ แต่พอขอโอกาส พอคุณให้โอกาสแล้วอย่างที่บอก ความสัมพันธ์มันจะกลับไปสู่จุดเดิม ไปกลับไปสู่วังวนเดิมๆนะคะ มันเหมือน มันเหมือนแผ่น แผ่น แผ่นเสียงตกล่องอะนะคะ มันจะดีดีๆมันก็สะดุด มันจะดีดีๆมันก็สะดุดอยู่อย่างเงี้ยอยู่ร่ำไป นะ คนที่เหนื่อยจะเป็นคุณนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าบทสรุปความสัมพันธ์คุณกับเขานะ คือเขาไม่ได้ไปมีใครใหม่นะ แต่ด้วยอารมณ์ด้วยนิสัยของเขาเท่านั้นเอง นะคะ ที่อาจจะไม่ได้เหมือนปกติทั่วๆไป เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่จะแนะนำอะไรคุณนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่จะแนะนำอะไรคุณในความสัมพันธ์นี้ นะคะ หลับไม่ลง นะ ถึงบอกว่ามันเหนื่อยนะคะ ถ้าไปต่อก็คือคุณเหนื่อย มันจะมีแต่การเรียกว่าในเรื่องของการคาดเดา ใช้ความคิดค่อนข้างเยอะตกลงมัน คือมันมีแต่คำถามอยู่ในใจคุณตลอดเวลาในความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่บอกว่าให้คุณกลับมาโฟกัสกับตัวเองให้คุณกลับมาอยู่ในจุดของตัวเอง นะคะ คุณรู้แหละว่าคุณควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้คุณรู้แหละว่าคุณควรจะก้าวเดินต่อไปยังไงในความสัมพันธ์นี้นะส่วนตัวเขาเองอย่างที่บอกนะคะเวลาที่เขานิ่งเงียบหายไปเนี่ยเขาไม่ได้ไปไหน นะเขาไม่ได้ไปไหนเขาก็อยู่กับตัวเขาเอง นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์เนี้ยบางคนคุณอาจจะไปเจอคนที่เขาอาจจะติดเกม นะคะติดเกมติดออนไลน์นะคะอยู่กับในโลกส่วนตัวของเขาอยู่กับในโลก ในโลกของอินเทอร์เน็ตอะไรของเขาในโลกโซเชียลของเขาซึ่งมันอาจจะไม่ไม่ใช่โซเชียลที่แบบว่าไปติดต่อพูดคุยกับใครนะ อาจจะเป็นในเรื่องของการติดเกมติดอะไรของเขาไปนะคะแล้วก็อาจจะคนคนนี้นะนอกจากติดเกมนะคะติดสื่อออนไลน์ของเขาแล้วเนี่ย เขายังเป็นคนที่ในเรื่องของเวลาการนอนหลับพักผ่อนของเขาเนี่ยมันจะเป็นเวลานอนหลับพักผ่อนที่เขาอาจจะสวนทางกับคนปกติโดยทั่วๆไป เขาเป็นคนที่ใช้ชีวิตไม่ได้เหมือนคนธรรมดาทั่วๆไปที่เขาใช้ปกติกันกลางคืนนอนตื่นเช้ามาทำงานทำมาหากินแต่คนคนนี้ไม่ใช่ชีวิตเขาจะสวนทางจากคนทุกคนเลย นะคะเพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์เขารักแต่เขาดูแลไม่เป็น นะคะเขา take care ไม่เป็น นะอันนี้ก็คือความสัมพันธ์นะคะที่ไพ่บอกออกมานะว่าถ้าคุณจะไปต่อคุณก็จะต้องเจอกับลักษณะแบบนี้นะ นะเขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของส่วนตัวของเขามากจนเกินไปไปโฟกัสในเรื่องเอ่อความสุขของเขามากจนเกินไป นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะตัดนะคะถ้าคุณคิดว่าคุณจะก้าวไปข้างหน้านะ คุณก็จะรู้สึกว่าโอเคคุณมีความสุขมากกว่า นะคะมากกว่าที่จะต้องมานั่งรอนั่งคาดเดาอะไรกับกับอะไรของคนแบบนี้นะคะและอย่างที่บอกว่าความคิดเขานะใจเขาอารมณ์เขานะมันไม่ได้เหมือนปกติการใช้ชีวิตเขาก็ไม่เหมือนคนปกติด้วยนะถ้าคุณจะไปต่อหรือถ้าคุณจะรอเขามันคุณก็จะกลับไปอยู่ในวังวนเดิมๆที่เขาเป็น นะคะ ไพ่ท้ายกองคือไพ่ก้าวข้าม คุณจะสามารถผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ด้วยตัวคุณเอง นะการก้าวข้ามไปคุณจะได้ไปเจอในสิ่งที่ดีกว่า นะคนที่ดีกว่าโอกาสที่ดีกว่าที่จะเป็นของคุณ ในวันข้างหน้า นะคะก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จกับความรักได้เจอสิ่งที่ใช่ความรักที่ลงตัวสำหรับคุณโดยที่คุณไม่ต้องมานั่งคาดเดาไม่ต้องมานั่งเหนื่อยกับการคาดเดาตรงนี้ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามค่ะ